ไง บักไงครับผมโอ้โห โอ้โหบักไง บักไงครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โหปลาไหลไง ปลาไหลไงครับผม โอ้โห สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับ คลิปใส่เบ็ด ป่า <laughs> ช่วงนี้ใส่เบ็ดป่าจะมือกันพี่น้อง ใส่หน้าป่าครับผม ล่าปลาไหลเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมหรอก พี่นี่ไม่ค่อยได้ใส่เบ็ดปลา ใส่เน้นใส่เบ็ดกบ ปลามันมาทั้งไงครับพี่น้อง ปลามาทั้งตัวไง รออีกจัก เขาแก่ๆก่อน เขาแก่ๆนี่มันแท้ปลาใหญ่หลายแท้หรอพี่น้อง ปีนี้ปลาหลายครับ มวนแท้ละใส่เบ็ดปลา แต่ช่วงนี้ขอใส่ นี่ก็ เบ็ดปลาหน่อย อีกจักมือครับผม หาปลาไหลกินอีกจักมือกัน เอื้อนเดี๋ยวใส่เบ็ดกบยาวๆเลย กบเมดกินแล้ว แจกพี่น้องไปหลาย นี่มีแต่ห้อยคนใส่เบ็ดกบนะพี่น้อง ว่านเห็นมันใส่อยู่ ไม่รู้ว่าได้บ่ได้ ห้อยมันใส่ ห้อยมันใส่เหมือนคืนนี่ใส่แบบ ลอยๆเหรอครับ เขาใส่สูตรแบบล้าน แบบเบ็ดลัก แล้วส่วนมากก็เจ้าก็ใส่เบ็ด ลอยๆกันล่ะแถวบ้านผม ทุกมือครับผมคนใส่หลายเบ็ดกบ วันนี้ขออนุญาตใส่ เบ็ดปลากัน ไปลุย เขางามเหรอเขาป้าผม โอ้โหพี่น้อง บ่มีคนมาตัดหญ้า มีคนมาตัดหญ้ามั่วเลย หญ้างามครับ อย่างสุดท้าย คือตอไม้นี่ หกแห้งหด หญ้าก็งามครับ นี่จะตัดไปแห่งหัวดี ปลาน้อยเริ่มสวบเลยเด้ พี่น้องใส่มาบางหัน ปล่อยไปตัวหนึ่งเหรอปลาข้อน้อย นี่นะเนี่ยเป็นตะสัง สิมายามอยู่ดอกครับ สิมาเอาปลา ข้อน้อยออก รุ่นปลาใหญ่ยามมื้อเช้า ถ้าบ่มายามหรอปลาน้อยมันถือกครับ ถือกแล้วมันเน่า เมื่อวานนี่ปลาน้อยบักหลายตัวมันเอาไปได้ เน่าหมด เจอกันมื้อแลงพี่น้อง เดี๋ยวพามายามครับผม ปลาหน่อยนึงนี่ เห็นไหมครับ ถือกระวะนี่ โอ้ขาดซื่อ นี่ล่ะแนวเป็นตาสั่ง ปลากวนปลาน้อยกวน สวัสดีครับค่ำๆพี่น้อง เดี๋ยวเวลามายามเบ็ดแล้ว มาใส่ถิ่มไว้ก่อนกลับบ้าน หาหลังครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองก่อนกอเข่าพันอุ่มลุ่มครับผม ไม่รู้ว่าเป็นหยังครับ เพีย มึงกอเข่าพี่น้อง แต่ละตัวมัน โอ้หลุดแท้ ไง บักไงครับผมโอ้โห โอ้โหครับวานปลาไหล พี่น้อง เบิ้ง โอ้โห ประเดิมเลยครับผม อ้วนตึ๊บ วานปลาไหลถือครับมันกอเข่ามันพันไหม โอ้โหปลาคอไงครับพี่น้อง เบิ้ง อ้วนครับบ่ ของใครยิงถึงเลย ปวดบ่ได้ครับผม หมานตะเวียนเด้อ ตั้งใจมาใส่หม่องนี้ล่ะหาหลัง เบิ่งแล้วว่าหันเงียบ่หมด หลังหนึ่ง เสียงก็จังปลาถือนะพี่น้อง ดิ โอ้ยไม่ไพ่ดีตา โอ้กบ เอาถือกตัวนี้ ว่าอยู่เสียงดิน ตัวมันใหญ่ครับ ตัวเท้า ใช่ล่ะ ตัวงามตัวนี้ไหม ปลาคอตัวงามพี่น้อง ตีอะ หมานไว้เถอะ ตัวงามครับผม กืน เนี่ย เป็นย่างเด็กเลย หาหลังเลยสองอ่ะ แหม อู้หนักอีกตึงครับ ปลาคอใหญ่ ไปพี่น้อง ไปหมองหน้าป่าไป อยู่ใกล้กันครับ หมองใส่ นี่แหละ ซื่ออยู่ นี่ปลา ข้อหน่อย หึ งานนี่ดีครับพี่น้องเห็นไหม หลังแรกเลย นี่แหละที่มายาม คิดว่าปลารุ่นนี้แหละ ก็ดีแหละครับผม เข้าไป แดดเดียว ทำพยายามย้ำมือเศร้าเลยทีเดียวเลยนี่ เน่า มาทักทีได้ตัวเป็น พูดถึงแบบนี้ เนี่ยอยู่เก่าอยู่ ข้อน้อยเล่นแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแย่ก่อนพี่น้อง ถืออีกแล้ว สามตัวแล้วพี่น้องไม่ได้ไทยมึง ตัวนี้ได้ไทยมึงจากไหน ตัวรุ่นนี้แหละ โอ้โหหลุด จักเดือนหนึ่งพอดีครับ เดือนหนึ่งพอดีเลย หันได้มาสองตัว <coughs> หน่อยโพดช่วงนี้ ดิ้นอยู่นี่พี่น้อง จังปลาอย่างครับ นี่เห็นป่ะครับ ดิ้นบ่แห้งปานใด อุ้ยอุ้ยแห้งอยู่ตัวนี่ปลาดุกครับผม โอ้โหบักใหญ่ บักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห เอาขึ้นมาโคกๆ โอ้โหมาปลาดุกตัวงามครับ เมือง ปลาดุกน้าจังไหนมางามเลย โอ้โห บ่ได้ครับ ปลดบ่ได้ ไปแบบนี้เลย จัง บอกเลยจัง จังแล้วมันนี่ ดิ้นค่อยๆนึงไหม ว่ามันตัวบ่ใหญ่ ดิ้นนะครับ ดิ้น ปลาน้อย หื ข้อน้อย จานตะปลาดุกน้อยรุ่นนี้นะพี่น้อง ตอดปวดท่านี้ปลาดุก เอเล่ เอเล่ครับผม ถือคักมันไม่ตาย เบิ่งพี่น้อง <laughs> เบิ่งสองตัวนี่ก็คุ้มเหลือตัวครับนี่ เบิ่งครับผม โอ้ตัวนี้มันจะบอลอดพี่น้อง มัน ปลาหน่อยบ่หนาสิรอด ปลาเค็งก็ได้สองตัว ส่วนมากเป็นปลาคอ สองสี่หก ปลาคอเจ็ดปลาดุกหนึ่ง ปลาเค็งสอง พี่ตัวอ้วนๆเลยพี่น้องมึง อ้วนครับ ปลาดุกตัวงามครับ ไป เจอกันมื้อเช้าบ่มีปลาไหลเลยพี่น้อง แปลกแค่บ่มีปลาไหลครับผม เออตัวนี้ไหม คักดีครับผม วันปลาไหลไงติด ไอ้ปลาคอไง เมื่อไม่แบ่ง งามครับ อ่าสิรอดแค่สองนี่หรอ กินย่างเด็กเลยพี่น้อง น่าดิทนบ่ได้ เรียบร้อยแล้ว บ่ดิ้นแล้ว เดี๋ยวบักง่ายสองก็คุ้มแล้วล่ะ ปลาหน่อยเนี่ยเอาไปตากแดดครับ ไป สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง มาลุ้นไม้แรกก่อน นี่นี่ปลาคอใหญ่อยู่นี่แหละ บักเอฟใหญ่ ยามมื้อเช้าบ่มีหยัง ถือปลาคอใหญ่แล้วเบิดแล้วว่ะโอ้กบพี่น้อง เมื่อกี้เสียงกบใหญ่ โดดลงครับ แถวนี้แหละ โอ้เหี้ยเหมือดบักหอยกินละวะนี่ ว่าน่ะ ปลาเลียนไปไหม ใช่ไปหาหลังเอาออกไปสวงเหรอ บ่ถือพ่อหลังไปพี่น้อง หน้าป่า มาครับผม เป็นคือจังป่าถือมันดินครับเนี่ย ปลาก็จะเป็นปลาคอน้อยแล้วนี่ นั่น ขึ้นกระถือได้พี่น้องทางนี้ เนี่ยปลารุ่นนี้หลายแท้ เอาเบ็ดออกตายหมดพี่น้องครับ กินเลิก เอาไปเห็ดกินเศร้านี่พอดีแหละ เป็นหมกครับ ป่นก็ได้รุ่นนี้ ปลาลูกคอกหลายหมู่อยู่นี่ โอ้ ซื้ออยู่ คือแตปลาไหลบ่ได้จักโตนี่แหละ เมื่อคืนนี่ บ่ได้ปลาไหลเลย ไปครับผม ถือปลาไหลพี่น้อง มันบ่ถือกยกขึ้นมาเนี่ยอ๋อ มีปลาไหลน้ำ เออ วานบ่ถือก โฟมซื่อๆอยู่ไหม ปลาไหลหน่อย เก็บตัวที่สอง แจ๋ว ทางนี้บ่ถือตัวนี้ ใช่ไหมได้สร้างหลังนึงบ่เห็น ว่านี่ นี่ครับครับพี่น้อง มึง ปลาไหลสิ อู้ยปลาไหลไง ปลาไหลไงครับผม โอ้โห ต้องไซส์นี้ มันต้องไซส์นี้ครับผม นี่ พี่น้องครับ เมืองนี่ จัง ให้ไปสองหลัง อีกหลังหนึ่งครับ เขียว เดี๋ยวประคออยู่ตัวหนึ่งว่าหัน ปลาไหลมันท่านตายพี่น้อง ปลาไหลน้อย นี่ครับ นี่ ถือแค่มือเสาตัวนี้ปลาไหลไหม โอ้ยพันขาดแท้ สวย สวยพี่น้อง ตัวที่สาม ปลาไหลเด้ แจ๋ว แจ๋ว โฟมก็จมครับแต่พี่น้อง โฟมจมน้ำครับผม พี่ ปลาไหลอีกแล้วครับ มาหมานช่วงเช้า กับไอ้ไหลครับผม นี่ตัวพอดีผัด ปลาไหลปีนี้นะพี่น้อง ปลาไหลไหม นี่พอถึงดอก ซื่อๆอยู่ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อีสานบ้านเฮา เพิ่นดำนาบ่ทันแล้วก็มี สงสัยบ่มีกะ มาดำครับ เออบ่ถือดักหลังนี่ มันปลาดุกไม้ปีนี้พี่น้องนี่จะรุ่นนี่ สิใส่ถุงมือมาว่าเป็นหยังเด้ นี่ล่ะแนวยาน รุ่นนี้แหละครับที่มันตอดปวด รุ่นนี้แหละ ตอดย่างเก็บเลยเลย ปวด ปวดหลายชั่วโมงเลยล่ะ น้อยนี่ ปีนี้หลายแท้พี่น้อง ปลาดุกปลาคอ ปูดยิ้วอึดอึดอิวอึดกินนะพี่น้องครับอีสานบ้านเฮาปีนี้ ทางสารคาม ฝนตกมาเรื่อยๆน้ำบ่ขาดปลากะ ปลากบกับตัวใหญ่ แต่ใหญ่ เบิ่งห้อยปลาไหล ห้อยปลาไหลมันบิด โอ้ มุนเบิด ไม่ได้เอาถิ่มอยู่หลังนี่ หลังสุดท้าย อื้อดินอยู่ ดินเสยพี่น้อง พวมดินเสย เอา โอ้มันมาตอดเงี้ย เบิดแล้วครับ ไปสรุปผลงาน เขาท่าอยู่ บ่ซ้ำมือคืนหรอกพี่น้อง มือคืนเขาท่าก็นี่ ว่าได้ปลาดุกใหญ่ครับปลาคอใหญ่มือคืน มือเสาก็ได้การอยู่เดี๋ยวปลาไหล ที่เดิม คืนกับอยู่นี่นะ ปลาไหลว่าตายกับนี่นะพี่น้อง เนี่ยรุ่นนี้หลาย สามตัวรุ่นเดียวกันเลยครับน่าจะเป็นปลาไหลคอกเดียวกัน นี่จะเป็นแม่มันครับ เอฟ เนาะ เอเล่อีกแล้วมื้อนี้ ปลาเข็งหนึ่งปลาดุกหนึ่ง ปลาสาม เนี่ยได้แตรุ่นนี้แหละ ปลาดุกคอกบางหันนี่ โอ้พอดีพี่น้อง ปลาดุกกับรุ่นเดียวกันเลย นี่ นี่ละเกี่ยวเขานี่ตัวใหญ่แท้เฮ็ดหลุมนี่ ช่วงเฮ็ดหลุมนี่รับรองว่า มีแต่บักใหญ่เลยล่ะพี่น้องปลาดุก กับปลาคอรุ่นนี้ ลงหลุมคักแท้ล่ะแต่ว่าปลาคอหรือบ่ลงหรอกปลาดุกสิลง ปลาคอต้องเฮ็ดใส่รอบเอา มันโดด ปลาเข็งกับใหญ่ เข็งไม่เอื้อ มวนแท้ล่ะพี่น้องปีนี้ อ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเมืองมาให้กำลังใจช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮามื้อคืนจัง จังคนนี้มื้อคืนนี่ ยามมื้อเช้าก็ถือว่าหมานอยู่ ปีนี้หากินง่ายพี่น้องครับมันบ่แรงคือสุปี สุปีนี่มื้อละโต โตสองตัว ยาก ใส่เบ็ดเบ็ดกบนี่แทบจะบ่ได้ใส่เลยบ่ได้ใส่เลยเบ็ดกบพี่น้องปีกายใส่แต่แงบ ปีนี้เบ็ดกบโอ้ใส่คนใส่หลาย นะเขาเจ้าใส่อยู่หันครับอยู่หันครับมือมือคืนนี่ พ่อกันอยู่ ทงนี่ครับทงพูนทางพุ่นที่ผมใส่เบ็ดปลาเมื่อคืนนี่แหละ คืนที่แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใส่เบ็ดยังกับติดตามกันมึง มึงสถานการณ์ก่อน อาจจะไปใส่เบ็ดกบ เพราะว่าทีมงาน <laughs> คนใส่เบ็ดกบหลาย อยากไปใส่น้ำเขาพี่น้องนี่หาปลากินเจ้าของก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผม ในการ